นี่อาคานะครับ ก็ไม่เป็นไร เผ่าไหนก็ได้ด้วยกันชกได้ ก็ดูแล้วครับ แดงนี่จากบ้านเซ็งเม้ง น้ำเงินนี่อาคาจากแม่จัน แบงค์อาคายิมจากแม่จันแล้วครับ เรียบร้อยมากลางเวที ตกลงนี่มาได้กันแล้วเนาะอาปิยะครับเกีย คู่ต่อไป F16 กับธงเตรียมตัวเนอะเพราะว่า เจ้าสายันมายังไม่ถึงนี่ลูกของเจ้านี่ ยกที่หนึ่ง ใน ผมแดงมาไหนทีมไปขวามา ว่าไง โอ้ยอย่าก้มหัวลุกขึ้นมาสู้ ขึ้นมา เอาแล้วเอาแล้วอันไหนซ้อมใหญ่ เอาขึ้นมาสู้ มางานนะขึ้นมาสู้ เดี๋ยว ต้อง save มาหน่อย save มาหน่อยนับก่อน ต้องออกอาวุธต้องสู้ มาเอาไว้ ต้องสู้มากล้าๆหน่อย ไหนๆก็มาแล้วมาพอได้กันเลยมาไอ้เจ้าอื่นกว่ากัน มานะ เอา ไอ้เจ้าอื่นกว่ากันอยู่ที่ใจ มาเอาแล้วเอาสู้โดน เข้ามาขาว ต้องนับนะครับโดนเต็มๆโดยคนละนับ8ไม่มีอะไรเลยครับหอยได้กันเลยแล้วครับ มา ได้ยกแรกได้คนละนับ ใครโดนก็มีสิทธิ์ โอ้ มานะอย่าก้มสุด เอ้ย สู้กันเลยมานะมานะ พี่น้องอาคากับพี่น้องมง อยู่คนละที่นะครับโคจรมาพบกันที่นี่ นี่ เจ้าแบงค์นักชกอาคาจากอำเภอแม่จันเหมือนกัน เจอกับใน ลูกเซ็งแม่งมุมแดงแลกกัน ใครเดินใคร มา สายมันหลวมมา ได้กันเลยครับคู่นี้มันอย่างเดียวกัน ใครจะอุดกว่าใคร โคจะลัน หามาให้จนได้ มานะอยู่ในใจเว้นกระจับเว้นกระจับอย่าถีบกันอย่าถีบตกนามสกุล ตกนามสกุลว่างั้น เฮ้ย อย่าเบอร์ที่หนึ่งใส่ สายไฟหลุดได้กันเลยนะครับ <laughs> สมเดียวกันแล้วมวยคนนี้ ยกแรกในคนละแก้มือน้องมันจะบอลคืนนี้น้องมันโดน <laughs> หลังเท้าแป๊บเดียวน้องมันสู้ ไอ้มันจะตีแตนมันนี่มาเหมาะ ผู้ผือปิยชนแล้วครับจากโรงเรียนบ้านขุนต้า เป็นพี่เลี้ยง พานักมวยจากบ้านเราเซ็งเม้ง จาก ข้างบนเนี่ยไปโชคบ่อยนะครับ มา แล้วเราแล้วอาขาปุ้งมา อาขายิ้มเจ้าเอาเลยต้อง แกนหน้าสู้ ปึ๊บปึ๊บเบ้ กบนามสกุลเว้นกบนามสกุลอย่างเดียว มา ใครเดินใครก็มีสิทธิ์ล้มว้าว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 ลงมากันว้าว เอา สู้ สู้ขึ้นมา นับแปดทำกำเอา มาทำกำแล้วเอานับแปด ให้ตอบโต้กันนับ เร็ว เอามา เอาสู้มาออกมาเอาหมูมันย่อ แต่มันก้มหน้าก้มตาครับอย่างเดียวมา มาตัดโจกมาแน่เอา มา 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 เอา เอาเอาเอา เอา เอาคนนับแปดวะ เอาตะกี้ก็คนละนับเอา เอาเอาแล้วเอา โอ้ยเนาะ เตะ มาเตะ มาออกมา โอ้ยเข้าขาวนับอีกแล้ว มาเปลี่ยนกันนับโอ้ย เฮ้ย ว่าไงไอ้ไหน ไหนเอ้ยไหนหมดแรงครับผม โดปรากฏว่าแบงค์อาคายิ้มจากแม่จัน แหงดีกว่าน้อยนะฮะ อ๋อน้ำเงินมารับรางวัลพิเศษเร็ว ไอ้เนี่ยมารับรางวัลตาพอหาสตังค์ลง ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนี่ให้รางวัลผู้ชนะ ก็ <laughs> เหมย บอกกันนะไปเอาตังค์อีเจ้มาละ เอาเงินอีเจ้มาน่ะ ถ้าตัวน้ำมวยทวงอยู่เนี่ยถูกของผมมาที่เหรอ <laughs> ชัยยันมาถึงหรือยังชัยยัน มาปูรันกันเดิม พยะเซ็งเม้ง